สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมันก็จะมาแนะนำเป็นเอสโตรเฟมนะคะ ก็แกะออกกล่องมาก็จะมีฉลากยานะคะ นี่ก็จะเป็นฉลากยาของเอสโตรเฟมเนาะซึ่งยาวมากเนี่ยค่ะก็จะเป็นฉลากยานะคะค่ะ ยาวจริงๆอะเอาไว้ก่อน ค่ะต่อไปนะคะก็จะไปดูที่ตัวแผงนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเป็นกล่องนะคะ เปรียบเทียบกันเนาะแล้วก็วันหมดอายุก็ปี 2024 นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าแผงนะคะค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการเปิดนะคะนี่โดยการแกะตรงนี้ออกนะคะ แกะปุ๊บ ก็จะได้เม็ดยา1เม็ดค่ะ จากนั้นเราก็จะสไลด์นะคะ ไปตามลูกศรเนาะแล้วก็จะได้ยาอีก1เม็ดนะคะ เป็น2เม็ดก็ปริมาณที่กินต่อวันนะคะ